แทนที่จะเราใช้เราจะใช้ปูนเม็ดทั้งหมดเนี่ยมาบดเป็นปูนซีเมนต์ผงเลยเนี่ยเราก็มีการเติมสารผสมเพิ่มเข้าไปนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตัว สารที่ใช้ เรียกว่าวัสดุทดแทนดีกว่านะฮะซึ่งตัววัสดุทดแทน ปูนเม็ดที่เราเติมเข้าไปเนี่ยนะฮะก็จะ สามารถช่วยในการลดปริมาณปูนเม็ดที่ใช้นะฮะแล้วก็ช่วยในการลดก๊าซเรือนกระจกได้นะครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ JS100 Next นะคะ พบกันเป็นประจำกับฝนและเรื่องราวดีๆ ที่จะทำให้โลกของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าเราพูดถึงเรื่องของการลดโลกร้อนนะคะ หลายๆคนก็อาจจะนึกถึงการแยกขยะ การใช้วัสดุทดแทน หรือว่าการประหยัดพลังงานใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ในแวดวงอุตสาหกรรมที่ใหญ่มากๆ อย่างเรื่องของปูนซีเมนต์เนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่ามีความพยายามที่จะเข้ามาลดผลกระทบต่อโลกของเราเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าทุกคนอยากรู้นะคะว่าปูนซีเมนต์จะสามารถลดก๊าซเรือนกระจกได้ยังไงและได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ย วันนี้นะคะฝนจะพาทุกคนไปรู้จักแล้วก็ไปพูดคุยค่ะ กับผู้ที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้โดยตรงเลยนะคะ ก็คือท่านดอกเตอร์วันเฉลิมชโลธรนะคะ ประธานคณะทำงานจากสมาคมอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ไทย หรือว่า ที ซี เอ็ม เอ นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ JS100 Next นะคะ ก็เปิดมาอันดับแรกเลยค่ะ อยากจะให้ทางคุณวันเฉลิมเล่าให้ฟัง ให้คุณผู้ชมของเราฟังง่ายๆนิดนึงว่าเจ้าปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกตัวนี้ค่ะ คืออะไร แล้วก็มันแตกต่างจากปูนซีเมนต์ทั่วไปที่เรารู้จักกันมาก่อนยังไงบ้างค่ะ
ครับงั้นขออนุญาต แนะนำตัวคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับกับองค์กรด้วยนะฮะวันนี้ก็เป็นชื่อวันเฉลิมนะครับก็เป็น ตัวแทนนะฮะของสมาคมอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ไทยนะครับก็จริงๆก็เป็นแชร์ในส่วนของ ที ซี เอ็ม เอ on Sustainability Working Group นะฮะในสมาคมนะครับก็จริงๆสมาคมอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ไทยหรือที่เรียกกันว่า ที ซี เอ็ม เอ เนี่ยฮะก็เป็นการรวมตัวกันนะครับของผู้ผลิตปูนซีเมนต์นะครับ ทุกๆรายนะฮะในประเทศไทยนะฮะที่จะมี mission ร่วมกันและกันมีพันธกิจว่าเราจะมาร่วมกัน ทำสิ่งดีๆนะฮะเพื่อที่จะขับเคลื่อนนะฮะอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ของประเทศไทยนะฮะให้ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงนะครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตทาง เรื่องการ infrastructure นะฮะโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็ กลไกในการขับเคลื่อนของประเทศนะครับก็ ยินดีนะครับว่าวันนี้อยากจะอย่างที่คุณฝนถามนะฮะก็คงจะเป็นการแชร์ใช่ไหมครับเรื่องของว่าปูนซีเมนต์ลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะฮะหรือปูนซีเมนต์คาร์บอนต่ำซึ่ง จริงๆตัวปูนซีเมนต์คาร์บอนต่ำเนี่ยถ้าจะให้เล่าที่มาที่ไปก่อนนะฮะก็จริงๆเนี่ย ทุกคนคงรู้อยู่แล้วเรื่องของการขับเคลื่อนการลดก๊าซเรือนกระจกนะฮะของประเทศไทยนะฮะซึ่งในประเทศไทยเราเองเนี่ยก็มีเป้าหมายนะครับที่เราได้มีการพูดคุยแล้วก็ ตกลงกับทางต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ตัว Paris Agreement นะฮะหรือการเข้าร่วมประชุม ซี โอ พี หรือ คอป Meeting ครั้งต่างๆที่ผ่านมานะครับแล้วเราก็มีเป้าหมายของประเทศนะฮะที่เรียกว่า แผนที่นำทางในการลดก๊าซเรือนกระจกของประเทศหรือ เอ็น ดี ซี ก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง ในตัว เอ็น ดี ซี เนี่ยแน่นอนว่าอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์นะฮะเองก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องของตัว แผนที่การนำทางการลดก๊าซเรือนกระจกของประเทศเนี่ยฮะโดยที่ในส่วนนี้เนี่ยของอุตสาหกรรมเนี่ยเราอยู่ในส่วนของภาคอุตสาหกรรมการผลิตนะฮะแล้วเราก็เป็นส่วนหนึ่งโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของมาตรการการใช้ ปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกนะฮะเรียกสั้นๆว่าเป็นตัวมาตรการการทดแทนปูนเม็ดก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยนะฮะลดก๊าซเรือนกระจกของประเทศได้นะครับอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปนะฮะประกอบกับประเทศไทยเนี่ยฮะถ้าย้อนหลังไปนิดนึงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะฮะช่วงปลายปลายปีเนี่ยเราก็ได้มีการ ออกตัวมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะฮะโดยทางสมอหรือสมาคมมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเนี่ยก็ออกมก.ที่เรียกว่ามก.ปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกนะครับหรือมก.สองห้าเก้าสี่ ซึ่งก็เป็นมก.ที่ ถ้าเรียกคำง่ายๆก็เป็น performance base แล้วกันนะฮะซึ่งก็จะช่วยให้ผู้ผลิตปูนเนี่ย
ค่ะ
สามารถออกแบบตัวสูตรของปูนซีเมนต์เนี่ยให้มีความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะฮะสามารถลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้เยอะขึ้นนะครับถ้ามีการใช้ กับขับเคลื่อนการใช้งานของปูนซีเมนต์ชนิดนี้นะฮะซึ่ง ก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการดำเนินการนะฮะแล้วก็ อันนี้เป็นที่น่ายินดีนะฮะสำหรับประเทศไทยที่ว่าปัจจุบันเนี่ยไอ้ตัวปูนซีเมนต์ชนิดนี้นะฮะซึ่งการใช้งานเนี่ยไม่ได้ต่างจากตัวปูนซีเมนต์ที่เราใช้กันมายาวนานมากแล้วซึ่งเรียกว่าปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์เนี่ยใช้งานได้ในลักษณะเดียวกันเลยถ้าพูดง่ายๆแต่ว่าโดยตัวปูนของมันเองเนี่ยมีลักษณะความเป็นการ
ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสามารถ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้มากกว่านะครับเมื่อเทียบ
ค่ะ
ต่อตันปูนซีเมนต์ด้วยกันครับ
อืม
อันนี้ก็คือคร่าวๆนะฮะในส่วนของตัว
ค่ะ
เรื่องของว่าปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกคืออะไรนะฮะถ้าเดี๋ยวอาจจะถ้าคุยลึกลงไปในเรื่องของกระบวนการผลิตก็เดี๋ยวอาจจะเล่าให้ฟังเพิ่มเติมครับ
ได้ ยินดีเลยค่ะ ได้ค่ะ งั้น ถ้างั้นเราขอย้อนความไปนิดหนึ่งว่า ปัญหาจากตอนแรกเนี่ยค่ะ กับปูนซีเมนต์แบบเดิมที่มันปล่อยก๊าซ เอ่อ เรือนกระจกออกมา คาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ตรงเนี้ยมัน มันเกิดมาจากในจุดไหนบ้างคะ ถ้าเกิดว่าให้ใครที่อาจจะไม่ได้เป็น มีความรู้เรื่องนี้เลยโดยเฉพาะ แล้วเขาอยากจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่า ปัญหาตอนแรกเนี่ยมันคือเรื่องอะไรอะค่ะ
ครับก็จริงๆ ก็อาจจะไม่ต้องเรียกว่าเป็นปัญหาแล้วกันแต่ว่ามันเป็น nature แล้วกันนะฮะของ
ค่ะ
กระบวนการผลิตปูนซีเมนต์แล้วกันนะครับถ้าจะเล่าย้อนความนิดนึงเนี่ยกระบวนการผลิตปูนซีเมนต์ก็คือเราก็มี ตัว แหล่ง แร่ที่เป็นตัว limestone นะฮะหรือตัวหินปูนนะครับก็จะเป็นวัสดุหลักใช่ไหมฮะแล้วก็
ค่ะ
ก็จะถูกนำมา บดแล้วก็เผานะฮะใน ส่วนเตาเผาปูนซีเมนต์นะครับก็จะได้ผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าคลิงเกอร์หรือว่าปูนเม็ดออกมานะครับแล้วเราก็เอาตัวปูนเม็ดเนี่ยมาบดอีกทีนะฮะภาพรวมก็กลายเป็นผงเป็นปูนซีเมนต์นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นกระบวนการหลักๆทีนี้ในเรื่องของกระบวนการที่ให้ได้มาซึ่งตัวปูนเม็ดเนี่ยฮะมันก็จะต้องอาศัยการเผาวัตถุดิบนะฮะซึ่งก็โครงสร้างหลักๆก็ประกอบด้วยตัว
ค่ะ
limestone นะฮะอาจจะมีแร่ธาตุอื่นๆผสมอยู่บ้างตามสัดส่วนนะครับแต่ว่า ตรงนี้ในกระบวนการเผาเนี่ยการเผาก็ใช้อุณหภูมิที่ค่อนข้างสูงนะฮะคือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียสนะฮะก็จะเห็นได้ว่าก็จะใช้ความร้อนค่อนข้างสูงฉะนั้นในส่วนของ
อืม
กระบวนการ เผาตรงนี้ฮะก็จะเป็นกระบวนการหลักกระบวนการหนึ่งที่ทำให้เกิด ตัวการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะฮะทั้งจากปฏิกิริยาเคมีนะครับของของของ ตัวการผลิตปูนเม็ดเองนะฮะซึ่งเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของการใช้เชื้อเพลิงนะฮะที่
ค่ะ
ก็อย่างที่เรียนก็ต้องมีการเผาให้อุณหภูมิสูงนะฮะให้เกิดปฏิกิริยาตามที่ต้องการตรงนี้ก็เลยเป็นสาเหตุว่าการผลิตปูนเม็ดเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งอาจจะเป็นส่วนหลักที่ทำให้เกิดตัวการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะฮะในส่วนของอุตสาหกรรม ซึ่งแน่นอนว่ากระบวนการหลังจากนั้นเนี่ย ถ้าเราสามารถลดปริมาณการใช้ปูนเม็ด ต่อตันซีเมนต์ที่เป็นผงได้ฮะเราก็จะสามารถ ลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สุดท้ายที่เป็นปูนซีเมนต์ที่เป็นผง ที่ปล่อยออกสู่ตลาดท้องตลาดได้นะฮะซึ่งตรงนี้เราก็มีการทำโดยที่แทนที่จะเราจะใช้ปูนเม็ดทั้งหมดเนี่ยมาบดเป็นปูนซีเมนต์ผงเลยเนี่ยเราก็มีการเติมสารผสมเพิ่มเข้าไปนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตัว สารที่ใช้ เรียกว่าวัสดุทดแทนดีกว่านะฮะซึ่งตัววัสดุทดแทน ปูนเม็ดที่เราเติมเข้าไปเนี่ยนะฮะก็จะ สามารถช่วยในการลดปริมาณปูนเม็ดที่ใช้นะฮะแล้วก็ช่วยในการลดก๊าซเรือนกระจกได้นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของ concept หลักๆนะฮะเป็น concept แรกที่ใช้นะฮะในการช่วย ลดการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ของตัว ปูนซีเมนต์นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ก็อาจจะขาดไปได้เลยคือเรื่องของการพยายามใช้ พยายามที่จะลดตัวการการใช้ การปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ของตัวปูนเม็ดเองนะฮะยกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องของ การใช้ เชื้อเพลิงนะฮะก็เพราะว่าต้อง มีการเผาที่ความร้อนสูงนะฮะก็อันนี้ก็ยกตัวอย่างที่มีการใช้ อย่างเช่นวัสดุทดแทนอะไรต่างๆเข้ามาช่วยที่เป็นเชื้อเพลิงทดแทนเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะช่วยสามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้นะฮะรวมไปถึงการใช้พลังงานสะอาดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโซลาร์แผงหรือว่าเราก็มีโครงการการใช้ลมร้อนนะฮะที่เหลือปกติเหลือทิ้งจากการผลิตเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็นำเอามาหมุนเวียนผลิตเป็นผลิตไฟฟ้าเป็นพลังงานไฟฟ้าสะอาดก็เอามาช่วยได้อีกส่วนหนึ่งด้วยครับผม
อืมอันนี้คือเป็น part ที่ทางปูนซีเมนต์คาร์บอนต่ำเข้ามามีส่วนช่วยมีบทบาทในด้านนี้ใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็พูดถึงในตัวของผลิตภัณฑ์นะฮะซึ่งแน่นอนว่าการใช้งานเนี่ยก็จะใช้งานได้เหมือนปูนซีเมนต์ทั่วๆไปปอร์ตแลนด์ที่เราใช้กันมา
โอเค อืม เข้าไป
นานแล้วนะครับ
ค่ะก็ก่อนที่เราจะไปคุยกันในเรื่องของคุณสมบัติต่างๆที่ทุกคนน่าจะอยากรู้อยู่แล้วแน่นอนว่ามันแตกต่างไหมหรืออะไรยังไงเราสามารถไว้ใจในเรื่องของคุณสมบัติคุณภาพความแข็งแรงอะไรยังไงได้บ้างนะคะอยากจะทราบในเรื่องของกระบวนการผลิตเพิ่มเติมอย่างละเอียดอีกนิดนึงค่ะแล้วก็ทางเราเนี่ยพอจะทราบมาว่าในกระบวนการผลิตนี้เองเนี่ยมีการนำวัสดุเหลือใช้จากอุตสาหกรรมอื่นๆมาใช้ด้วยอันนี้ก็อยากจะให้ทางคุณวันเฉลิมช่วยยกตัวอย่างให้นิดนึงค่ะ
ครับผมก็ในส่วนของการนำวัสดุที่ไม่ใช้แล้วนะฮะมาใช้นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนในการของเอ่อ
ค่ะ
ที่เรียกว่าการนำวัสดุที่ไม่ใช้แล้วเนี่ยมาเผานะฮะหรือว่ามา
การเผา
เผาร่วมแล้วกันนะฮะในเตาเผาปูนซีเมนต์นะครับหรือที่เราเรียกกันว่าในเทอมเป็น technical term นิดนึงว่า co-processing นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นการลักษณะการเอา waste มาใช้เป็น พลังงานทดแทนนะฮะทดแทนเชื้อเพลิงได้บางส่วนนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้แน่นอนว่าก็จะเป็นการช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้นะฮะจาก
ค่ะ
การลดการใช้เชื้อเพลิงที่เป็น conventional fuel นะครับเนื่องจากตรงนี้เนี่ย potential จริงๆก็คือเตาเผาซีเมนต์อย่างที่เรียนนะฮะมีอุณหภูมิที่ใช้ในการเผาที่ที่สูงนะฮะคือ
อืม
ตัว material เองเนี่ยต้องอุณหภูมิขึ้นไปถึงประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ
อ๋อ
องศานะฮะเพราะฉะนั้นก็มี potential ตรงนี้ที่จะนำมาใช้งานนะครับโดยที่ตัว เรียกว่า วัสดุที่ ไม่ใช้แล้วเนี่ยเราก็สามารถใช้ได้จากหลากหลายซอสนะฮะไม่ว่าจะเป็นจากภาคอุตสาหกรรมนะครับ
ค่ะ
จากภาคเกษตรหรือว่าเป็น municipal waste จากภาคครัวเรือนนะฮะก็มี potential ที่จะใช้ได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะฮะทางกลุ่มอุตสาหกรรมเองแน่นอนเราก็ concern เรื่องของตัวคุณภาพของปูนซีเมนต์เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคัดเลือกนะฮะตัววัสดุที่จะนำมาที่ที่ไม่ใช้แล้วที่จะนำมาเผาร่วมเนี่ยฮะก็ต้องมีคุณสมบัติที่เหมาะสมนะครับ
ค่ะ
ก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ช่วย support ในเรื่องของ concept ของตัว circular economy เรื่องของเศรษฐกิจหมุนเวียนนะฮะก็แล้วก็ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกไปในตัวนะฮะซึ่งถ้าย้อนกลับไปในกระบวนการผลิตที่เล่าเมื่อกี้ก็คือว่าก็จะไปช่วยในการของลดในส่วนของการผลิตตัวปูนเม็ดนะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ งั้นคำถามถัดไปที่อันนี้ก็คิดว่าคุณผู้คนคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทางบ้านก็อยากจะทราบเหมือนกันว่าโอเคตอนเนี้ยเราพอจะเข้าใจแล้วว่ากระบวนการผลิตอะมันต่างกันแน่นอนนะคะแล้วในเรื่องของผลลัพธ์ outcome ที่ออกมาตัวคุณภาพของปูนหรือว่าในส่วนของในแง่ความแข็งแรงในการที่จะนำไปใช้งานต่อเพราะว่าทุกวันนี้คือเรามองรอบๆตัวเราเนี่ยก็คือจะมีการใช้ปูนอยู่แล้วทั่วๆไปอันนี้อยากจะให้ทางคุณวันเฉลิมช่วยอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงว่ามันแตกต่างกันไหมหรือว่ามีข้อดีจุดเด่นอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าคะ
ครับตรงนี้ก็แน่นอนว่าเรื่องของตัวคุณสมบัติแล้วก็คุณภาพนะฮะเราก็ ผู้ผลิตทุกรายนะฮะก็มีการออกแบบแล้วก็สามารถ confirm ได้ว่า คุณสมบัติของตัวปูนซีเมนต์นะฮะแน่นอนว่าหนึ่งต้องผ่านตัวมาตรฐานซึ่งเรามีมาตรฐานตัวมอกนะฮะที่เป็น เส้นขีดอยู่แล้วว่าต้องผ่านมอกแล้วก็ เรื่องของ performance เนี่ยตัวผู้ผลิตทุกๆรายนะฮะเราก็ได้มีการออกแบบให้ มีคุณสมบัติที่เทียบเท่านะฮะหรือในบางแง่มุมก็อาจจะดีกว่าตัวปูนซีเมนต์ ปอร์ตแลนด์ชนิดเดิมนะฮะโดยที่
อืม ค่ะ
ตรงนี้ก็มีการ confirm นะฮะจากการทำการทดสอบการใช้งานจริงนะครับจากจากหลายๆภาคส่วนนะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยจุดเด่นจริงๆแล้วคืออย่างที่ไฮไลท์นะฮะตัวเป้าหมายก็คือว่าเรามองว่าตัวอุตสาหกรรมนะฮะต้องไปได้อย่างยั่งยืนเพราะฉะนั้นเรื่องของ sustainability นะฮะเรื่องของปูนซีเมนต์ที่มีการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือก๊าซเรือนกระจกต่ำกว่าเนี่ยเราก็คิดว่าเป็นแนวทางนะฮะที่ที่สำคัญ นะครับแล้วก็เราก็ถือว่าชูเป็นจุดเด่นของปูนซีเมนต์ชนิดนี้ครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะงั้นปัจจุบันนี้ตอนนี้ตัวของปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกหรือว่าคาร์บอนต่ำอันนี้มีการนำไปใช้ในโครงการก่อสร้างอะไรบ้างแล้วพอจะมีตัวอย่างที่น่าสนใจที่คนฟังพอจะได้รับทราบข้อมูลไปพร้อมๆกันเลยไหมคะ
จริงๆก็ต้องเรียนว่าการใช้งานปูนซีเมนต์ในประเทศไทยปัจจุบันนะฮะที่เป็นปูนโครงสร้างเนี่ยหลักๆปัจจุบันเนี่ยเราใช้ตัวปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกเนี่ยก็ ประมาณน่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆโครงสร้างหลายๆโครงสร้างเนี่ยเราก็ไม่ได้มีการใช้งานกันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทางตัวโปรเจกต์ของทางภาครัฐแล้วก็ของทาง
อืม ค่ะ
ภาคเอกชนในหลายๆโปรเจกต์นะฮะที่ที่อันนี้ก็ น่าจะขึ้นอยู่บนตัวสไลด์ได้นะครับ ครับ
ได้ค่ะคุณวันเฉลิมคิดว่าอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้เราสามารถเห็นผลลัพธ์ที่มันค่อนข้างชัดเจนแล้วก็เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จเลยก็ว่าได้เพราะว่าจำนวนเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่อนข้างสูงเลยอะค่ะ
จริงๆตัวการใช้งานจริงๆเนี่ยต้องก็ต้องบอกว่าก็ต้อง ขอบคุณนะฮะสำหรับความร่วมมือนะครับของ
ค่ะ
ทุกๆภาคส่วนนะฮะทุกๆหน่วยงานนะครับที่ที่อยู่ในตัว value chain แล้วกันนะครับของกระบวนการก่อสร้างนะฮะซึ่งจริงๆก็ต้องเริ่มต้นนะฮะตั้งแต่ ทางผู้ออกแบบนะครับผู้กำหนด มาตรฐานการก่อสร้างนะครับของหน่วยงานต่างๆไม่ว่าเป็นภาครัฐหรือเอกชนนะฮะ ภาครัฐก็อาจจะมีกระทรวงหลายๆกระทรวงนะฮะที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวผู้ใช้งานเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นผู้รับเหมานะฮะก็ได้ให้โอกาสนะครับที่จะใช้ตัวปูนซีเมนต์ชนิดนี้นะครับในงานก่อสร้างนะครับของตัวโครงการนะครับแล้วก็แน่นอนว่าหน่วยงานภาครัฐที่เป็น regulator ต่างๆเช่นหน่วยงานผู้ที่ดูแลเรื่องมาตรฐานอาทิเช่นทางสมอเองนะฮะก็ได้ความได้ความอนุเคราะห์นะฮะในเรื่องของการ พิจารณานะฮะเรื่องของการใช้ตัวปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกเนี่ยในตัวมาตรฐานทั้งงานคอนกรีตแล้วก็งานผลิตภัณฑ์คอนกรีตชนิดต่างๆนะครับแล้วก็แน่นอนว่า หน่วยงานที่เป็น strong supporter นะฮะอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นหน่วยงานในเรื่องของ professional organization แล้วกันนะครับยกตัวอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นทางวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะฮะสมาคมคอนกรีตแห่งประเทศไทยสภาวิศวกรและอื่นๆอีกหลายๆที่นะฮะก็รวมไปถึงภาคการศึกษานะครับที่ช่วยให้ความอนุเคราะห์นะทั้งตั้งแต่เรื่องของเฟสของการวิจัยพัฒนานะฮะจนมาถึงเฟสของการทดสอบนะครับเรื่องจริงก็อย่างที่เรียนก็คือทุกๆอย่างขับเคลื่อนไปได้ด้วยความร่วมมือร่วมใจนะฮะของทุกๆหน่วยงานทุกๆภาคส่วนแหละครับ
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าในอนาคตเนี่ยการขับเคลื่อนไปในเฟสที่ถัดไปก็
ก็คือ
คงจะต้องต้องการความร่วมมือนะฮะจากจาก
อืม
ทุกๆภาคส่วนเหล่านี้ไปเรื่อยๆนะฮะเพราะสุดท้ายเราก็คงไม่ได้จะหยุดแค่ตัวปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกนะฮะณจุดนี้เพียงแต่ว่าเราก็มี roadmap นะฮะของอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์แล้วก็คอนกรีตนะฮะเป็น Thailand Net Zero Roadmap นะฮะสองพันห้าสิบนะครับซึ่ง เราก็มีเป้าหมายที่จะเป็น Net Zero แล้วก็มีอีกหลายๆด้านหลายๆ initiative นะฮะซึ่งเรามองว่าก็คงต้องการการขับเคลื่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีนะฮะเรื่องของ นโยบายนะครับเรื่องของรวมถึงเรื่องของ finance นะที่จะสนับสนุนเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆครับผม
ก็คือฟังดูเหมือนกับว่าเป็นการที่ทีมเวิร์กนั่นเองนะคะ Makes the dream work จริงๆเลยได้ค่ะสุดท้ายแล้วนะคะอยากจะให้ทางคุณวันเฉลิมฝากข้อคิดหรือว่าข้อความสั้นๆไว้ให้กับทางคุณผู้ชมคุณผู้ฟังของรายการ JS ร้อย Next สักนิดนึงค่ะในประเด็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมก็ได้ค่ะหรือว่าจะเป็นประเด็นนี้เลยก็ได้ค่ะ
ครับผมก็ ส่วนแรกเลยก็จริงๆก็ เรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของการลดก๊าซเรือนกระจกก็ยินดีฮะเพราะว่า ก็เห็นว่าเป็นที่สนใจนะครับในเรื่องของ ในวงกว้างในสังคมของประเทศไทยเยอะขึ้นมากๆนะฮะแล้วก็ทางอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ไทยเองเนี่ยก็แน่นอนว่ามันอยู่ในตัว
ค่ะ
roadmap ของเราอยู่แล้วนะฮะที่จะขับเคลื่อนนะฮะเรื่องของการลดก๊าซเรือนกระจกนะครับของตัวอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์นะครับให้ให้ให้ไปได้ไกลที่สุดนะฮะอย่างที่เรียนเราก็มีเป้าหมายที่จะเป็น Net Zero ในปี สองพันห้าสิบ อยู่นะครับซึ่ง การขับเคลื่อนเนี่ยอย่างที่เรียนก็คงจะต้อง ขอความอนุเคราะห์นะครับจากผู้เกี่ยวข้องนะฮะในทุกๆภาคส่วนเลยตั้งแต่อย่างที่เรียนผู้ออกแบบ ทางผู้ทำงานก่อสร้างนะฮะทางผู้ใช้งานนะครับรวมไปถึง ผู้กำหนดนโยบายกำหนดสเปคต่างๆนะครับที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันนะฮะในการที่จะ ขับเคลื่อนนะฮะเรื่องของเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจกนะครับซึ่งสุดท้ายมันก็คงจะไป benefit กับพวกเราทุกๆคนล่ะครับนะฮะในชีวิตประจำวันด้วยครับ
ได้เลยค่ะยังไงวันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่มาแชร์ข้อมูลองค์ความรู้วันนี้ให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าในส่วนของภาคใหญ่ๆเนี่ยก็มีความต้องการที่จะช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเหมือนกันแล้วก็ทำกันมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็จะทำต่อไปด้วยอันนี้ก็ได้ข้อคิดหลายเรื่องเลยนะคะในวันนี้ยังไงต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่มาพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ก็จบกันไปแล้วนะคะวันนี้ต้องขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมด้วยค่ะวันนี้ฝนขอลาไปก่อนแล้วก็อยากจะบอกกับทุกคนว่าอย่าลืมนะคะว่าเราทุกคนเนี่ยสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนสังคมที่ดีที่น่าอยู่ได้สามารถติดตามบทสัมภาษณ์เรื่องราวดีๆนวัตกรรมใหม่ๆได้ที่รายการ JS100 Next ทุกวันเสาร์นะคะหรือว่าจะเข้าไปดูย้อนหลังได้ทุกบทสัมภาษณ์เลย Search YouTube JS100 Next ได้เลยค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ